แฟนกับคลิปที่สอง อ่า ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ แต่คุณน้าลงช้าไปหน่อย ก็เป็นการลง อ่า หาเรนโงคุคนเดียวค่ะ โซโล่เลย ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า แต่ก็ ตัวที่เอามาก็ คุณน้าไม่ได้ทำการบ้านมาก็เลยรู้สึกว่ามัน พลาดไปนิด อยากรู้ใช่ไหมว่าพลาดตรงไหน แต่คนที่ ลงไปแล้วก็น่าจะรู้ว่าคุณน้าลืมอะไรไปและพลาดตรงไหน ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นด่านปกติก็คือไม่ได้พลาดเลยค่ะ ไม่ได้พลาดเลย ก็เอาตัวมาครบทุกตัว แต่ถ้า อ่าเป็นเอ่อ top สี่ก็ของเรนโงคุก็จะลืมเอามาตัวหนึ่งค่ะ ก็เฉลยเลยแล้วกันค่ะ คุณอาลืมซากุระ เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าบอสมันต้องต้องล้างสถานะด้วย เพราะว่ามันมีสถานะที่ทำให้ unit เรารับ นั่นแหละ คือคุณน้าไม่ได้ทำการบ้านมาเลย ถึงน้าก็ไม่เข้าใจด้วยอีกอย่างนะ เป็นคนที่ประเภทที่ไม่ค่อยหาข้อมูลไม่หาเลยแหละ ถ้าจะรู้ข้อมูลก็รู้จากคน ก็จากน้องในดิสอะไรเงี้ย ก็ถามการเอาอะไรเงี้ย แต่บางเรื่องคุณนายก็จะเข้าใจช้ามากๆ เพราะว่า เป็นคนประเภทนั้นค่ะ ที่เรียนรู้ได้ช้ามากๆ อาจจะเข้าใจอะไรสักอย่างก็เหมือนกันคุณนายเป็นคนที่เข้าใจอะไรช้ามาก มันก็เลยเป็นเพราะนั้น เออ เป็นเพราะเหตุ เหตุผลแบบนั้นแหละ คุณนายก็เลยค่อนข้างจะซื่อบื้อแล้วก็ ไม่ค่อยเข้าใจ แล้วเนี่ยแหละ คือเป็นการลงครั้งแรกจริงๆอ่ะ คุณนายก็เลยไม่รู้ว่าเออ แล้วทำไม unit เราไม่ตีอ่ะ คือมันชิลมาโดยตลอดนะ แต่พอบอสออกมาแค่นั้นแหละ ตอนแรกก็คือ เออ ยังไงก็ไหวแหละ แต่พออยู่ๆแล้วคือมันหลับไปแล้วคือมันไม่ตื่นมาด้วยนะ คุณนายก็รอแล้วรออีก แล้วก็จน จนแม่หรือพ่อมันมา สรุปก็คือแม่กับพ่อมันมาทั้งสองตัวเลย ก็ลูกมันยังไม่ตายเลย ไอ้ข้อมูลที่ว่าถ้าเกิดเราไม่ตีลูกตายก่อนพ่อกับแม่จะออกมาคุณนายก็พอรู้อยู่เพราะว่าการ์ดบอกว่าถ้าเกิดเรายื้อแล้วตีลูกมันไม่ตาย มันจะเรียกพ่อกับแม่มา แล้วก็มันอาจจะมีแบบ คนที่โชคร้ายหน่อยก็คือพ่อกับแม่จะออกมาด้วยเลยหรือว่าหรือว่าอาจจะออกมาสองตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แล้วแต่ดวงนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราตีไม่ตายแล้วมันจะออกมา แต่อันนั้นมันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้ามันออกมาทั้งสามตัวก็คือ โอเคค่ะ ตอนนั้นคุณสวย ก็คือไม่ไหวเขาไม่ไหวจริงๆวางแล้วมันก็หลับวางแล้วก็หลับเพราะว่าเรา ไม่ได้เอาซากุระไปตอนนั้นคุณอาก็ไม่มีซากุระด้วย จบออกมาคุณอาก็เลยมา อ่าดูค่ะว่าเรารีอะไรได้บ้างแล้วก็ เอาซากุระไปค่ะเพราะว่า ยังไงก็ต้องไปแก้มือเพราะว่าอยากลงคนเดียวค่ะเพราะว่าอยากลองลงคนเดียวดูเพราะว่ามันไม่ได้ยากค่ะไม่ได้ยากจริงๆมั้ง แต่ส่วนตัวก็คิดว่าไม่ได้ยากหรอกนะแต่ว่าที่มันยากยุ่งยากก็ตรงที่บอสนี่แหละมันยุ่งยากจริงๆมาดูค่ะว่าคุณนายจะล้างได้ไหมตอนนั้นน่ะเข้าใจว่าซากุระวางตรงไหนก็ล้างได้เพราะว่าเหมือนอ่าคุณน้าเคยเล่นออสตาใช่ไหมล่ะเวลากดล้างก็กดล้างที่บอสเลยใช่ไหมแต่นี่นะ น้าไม่ได้วางตรง unit ที่คุณนาวางมันก็เลย ไม่ได้ล้างอีกอย่างตอนนั้นคุณนากด auto ไว้ด้วยแล้วก็อัพตันแค่ตัวเดียวเข้าใจปะ โคตรซื่อบื้อเลยคือ รอบที่สองก็คือค่ะไม่ผ่านพ่อกับแม่มันมาแบบ ใช่มาเหมือนเดิม เหมือนภาพเดิมมัน ขึ้นมาอีกแล้วหรอ สรุปก็คือไม่ผ่านอะโซโล่ไม่ผ่านพอพอกันทีค่ะเราจบกันแค่นี้แหละ คิดว่า มัน ตอนแรกอ่ะก็คิดว่ามันง่ายๆเออมันเอาตัวอะไรไปก็ผ่านแหละ แต่มันยุ่งยากตรงที่ล้างนี่แหละคุณนายยังไม่เข้าใจว่าต้องล้างยังไง เข้าใจปะเออแล้วคือยังไม่เข้าใจอ่ะจนถึงแต่ว่าตอนนี้คุณนายเข้าใจแล้วนะคือเราต้องวางตรง unit ของเราแล้วพออ่าบอสมา stun เราก็แค่กดล้าง อย่างมากก็ลงโซโล่ก็ล้างแค่สองครั้งนั่นแหละก็ผ่านแล้วไม่ได้ยากค่ะแต่ตอนนั้นนะไม่เข้าใจเองนะนะซื่อดื้อเอง อ่าเราได้อีโวเทนเกนเรียบร้อย คนหลายเมียคนสามเมียดิ ก็เป็นตัวที่หล่อและก็เท่ด้วยค่ะ เอ่อคนนั้นตอนนี้ก็ โดนัทก็คงไม่เอาแล้วค่ะเพราะว่าคิดว่าน่าจะ ไม่อยากเอาแล้วค่ะ รู้สึกว่ามัน อ่าเบสซิ่งมันก็ไกลด้วยค่ะแล้วก็เอ่อรู้สึกแอบ fail ตรงที่ว่าทำไมเทนเกนไม่มี blessing นี่แหละตอนแรกคุณนายคิดว่ามันมีซิ ที่เอ่อที่ว่านายอีโวเลือกอีโวก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เก่งด้วยก็ส่วนตัวก็คิดว่ามันจะมีอ่า blessing ให้ใส่ก็เลย ตั้งใจอีโวเลยแต่ก็คือไม่มีแอบ fail อยู่นิดๆค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้คุณนายก็ปั้นค่อนข้างที่จะสวยแล้วตอนนี้ก็ยังขาด buff ลุงอยู่ค่ะก็น้าก็ยังไม่ได้สักตัวเลย คุณน้ายังไม่ติด buff ลุงเลย พวก buff เงินก็เอาไว้ที่หลังแล้วกันให้คุณน้าได้ buff ลุงให้อีกคิดก่อนแล้วค่อยตัวที่เหลือก็ค่อยตามมาอีกที อ่า memory card น้าเหลือค่ะหนูน้าก็เลย รีเล่นค่ะรีเล่นนี่แหละ ก็มันก็ไม่รู้จะทำอะไร ไอ้พวกเก็บคิวก็ไม่ใช่ว่ามันจะแบบได้ดีขนาดนั้น เอ่อ stack ที่ว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะก็ยังไม่เคยได้เลย ยัง นะยังไม่เคยเห็นมันติดในรหัสนาเลย เคยเห็นแต่คนอื่นเขาได้กันอะไรเงี้ย เป็น อ่า อ่า เป็น stack ที่ดีที่สุดแล้วค่ะ อ่าทรงคุณนะก็ยังไม่ได้นะคะ แต่ก็พยายามสุ่มอยู่แต่ก็คือ มันไม่ยอมออกมาให้จริงๆทรงอ่ะ มันทั้งตู้น่าจะขาดทรงกับไอ้ตัวใหม่ที่ว่าเป็นอสูร ห้างขึ้นนะคะ น่าจะขาดอยู่แค่นั้นแหละ ตัวอื่นก็คือได้หมดแล้ว ฮีโร่คุณนะได้มาคุณนะก็สุ่มเรื่อยๆนะ แต่ก็คือยังไม่ติดค่ะ แต่ถ้ามันติดมาเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวได้เห็นกันทุกคนแน่ว่าคุณอาจจะได้ buff อะไรเป็น buff แรก buff ลุงของเรา ก็รอดูแล้วกันค่ะ น่าจะ มีสักวันที่เราต้องได้แหละ คนเรา คงไม่ ขนาดนั้นหรอกมั้งครับคนเราก็ต้องแบบ สักวันหนึ่งก็ต้องมีดวง ต้องเป็นวันของเราบ้างแหละ สักวันหนึ่งจะเป็นวันของเราเนาะ หลังจากที่เรา อีโว เทนเกนมาคุณน้าก็ไปตั้งค่าค่ะ ไปเปิดเอฟเฟกต์ ตอนแรกอ่ะคุณน้าไปไปเปิดหมดเลย คือปกติมันจะปิดใช่ไหมล่ะ คุณน้าก็เลยไปเปิดหมดเลย เพราะว่าที่อ่าปกติอ่ะเวลาเราเปิดใช่ไหม มันก็เป็นการเปิดเอฟเฟกต์แต่มันไม่ใช่การปิด แต่คือ map นี้คือการเปิดเป็นการปิดก็ ไม่ค่อย ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่ก็คุณน้าไปปิดมาหมด มันก็เลยได้ เห็น cutscene อ่า unit ของเราก็คือสวยแล้วก็ได้เห็นเลือดบนหัวของมอนแล้วค่ะ ก็ <laughs> ซื้อมือมาตั้งแต่ เล่นตั้งแต่อ่า map เปิดตอนนี้ก็อัปเดตหนึ่งแล้วค่ะ ก็ยังซื้อบืออยู่ ไม่ค่อยเข้าใจอะไรเลยเนี่ย เป็นคนที่เข้าใจอะไรยากจัง ไอ้โดนัทนี่ก็คือ drop ยากจริงๆค่ะ drop ยากจริงๆ แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะคะ ได้ก็ได้ก็ไม่เป็นไร ช่างมัน